เวลาที่เราพูดถึงมรดกสถาปัตยกรรม หรือ Heritage Architecture คนทั่วไปมักนึกถึงโบราณสถาน อาคารอนุรักษ์ที่ขึ้นทะเบียนของกรมศิลป์ แต่ยังมีมรดกสถาปัตยกรรมที่มีคุณค่าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่หลายคนมองข้าม นั่นคือมรดกที่เราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่น่าเสียดายที่มรดกรอบตัวเหล่านี้กำลังเลือนหายไป ถูกรื้อ ทิ้งร้าง ปล่อยให้ทรุดโทรม ทั้งที่มีคุณค่าความพิเศษซ่อนอยู่ เราจึงอยากชวนทุกคนมาร่วมนำเสนอไอเดีย ออกแบบต่อยอดมรดกสถาปัตยกรรมรอบตัวเหล่านี้ ทำให้เกิดความหมายใหม่ ที่ร่วมสมัยและสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิด The Everyday Heritage อีกหนึ่งเวทีสร้างสรรค์สำคัญของวงการสถาปัตยกรรมที่คุณไม่ควรพลาด จัดโดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์